นี่คือตลาดชุมชนฮัวกั่วซาน unseen แห่งใหม่แห่งกาญจนบุรีนี่วัดถ้ำเขาชะอาง
ที่
วัดสวยศักดิ์สิทธิ์สักการะขอพรอากงเฮ่งเจียท้าวกุเวนน้อยและเทพเจ้าไฉซิงเอียะเพื่อความเป็นสิริมงคล ไฮไลท์คือตลาดชุมชนอุทยานพระใหญ่แหล่งรวมของกินอร่อยๆพร้อมกิจกรรมมากมาย ที่ทางวัดได้ทำพื้นที่ให้ชาวบ้านเข้ามาขายของโดยไม่มีค่าใช้จ่ายโดดเด่นตั้งแต่ทางเข้าด้านหน้าที่จะมีน้องม้าน่ารักมาคอยต้อนรับ
โดด
ซึ่งเป็นของกลุ่มคนเลี้ยงม้าในชุมชน มีกิจกรรมป้อนอาหารและขี่ม้าเที่ยวชมตลาดแค่คนละ 50 ในตลาดมีร้านค้ามากกว่า 20 ร้านขายอาหารของทานเล่นและเครื่องดื่ม รวมถึงของที่ระลึกพืชผักสวนครัวและผลไม้ท้องถิ่น วันนี้เลยจัดเมนูมาลองชิมเยอะมาก
วัน
ที่เด็ดกับส้มตำหลวงพระบางซีฟู้ดจัดเต็มกับน้ำปลาร้าแซ่บๆ กินกับไก่ย่างเนื้อนุ่มอู้หูชามก๋วยเตี๋ยวเรือเย็นตาโฟผัดไทยโบราณก็มีให้เลือกอร่อยแทบไม่ต้องปรุงลาบหมูขนมจีนน้ำยาขนมไทยขนมจีบและของกินเล่นอีกเพียบ
ยังมี
ผลไม้ดองก็น่ากินมาก ร้อนๆแบบนี้ก็ต้องเติมความสดชื่นกับเครื่องดื่มที่มีให้เลือกหลากหลายทั้งชากาแฟโกโก้และน้ำผลไม้ปั่นทางวัดจึงจัดสรรพื้นที่ให้ได้นั่งกินนั่งเล่นชิลๆท่ามกลางธรรมชาติบรรยากาศร่มรื่นยังมีดนตรีสดจากเด็กๆในชุมชนให้ฟังเพลินๆและมีบริการนวดแผนไทยอีกด้วยทุกวัน
แถม เปิด
8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ควรพลาดกดบันทึกปักหมุดแล้วตามมาได้เลย